การประมวลผลครับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็สีสันของจอนะครับ ความอิ่มสีเนี่ยคือสวยมากๆครับ แล้วก็การ touch ครับคือลื่นเนาะนี่ครับหน่วยประมวลผลอะไรต่างๆครับ touch ลื่นๆอย่างนี้เลย เอาไปเล่น Facebook นะครับผมไว้เล่นโซเชียลต่างๆ ตอบแชทเล่นไลน์เนี่ยรุ่นนี้ครับ ทำได้ดีครับ ถ้าต้องการฟิลเตอร์แบบจุใจนะครับอยากได้ฟิลเตอร์แบบเพียบๆเนี่ยหันมาที่กล้องหน้าเลยครับฟิลเตอร์ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันก็จะมีแบบคลาสสิกครับมีเงาครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มเติมมาอีกครับซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้บอกเลยครับว่ากล้องหน้าโหมดการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยเยอะมาก สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ วันนี้ผมมีมือถือดีไซน์สวยจากทาง vivo มารีวิวครับ เป็น vivo V27 5G นั่นเองครับ มือถือรุ่นนี้ครับ เป็นมือถือที่กล้องสวยสเปคแรง แล้วก็ดีไซน์เนี่ยผมชอบมากๆครับ มาดูครับว่ามันสวยยังไงนะครับสำหรับการดีไซน์ครับรุ่นนี้ครับดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบขอบโค้งครับเข้ากับจอโค้งแบบ 3D ครับซึ่งรับกันได้ดีมากครับมีสีเลือกทั้งหมด 3 สีครับจะมีสี Noble Black ครับก็คือสีดำและสีทองนะครับก็คือสี Following Gold สำหรับสีที่ผมเอามารีวิวตรงนี้ครับก็คือสีเขียวหยกครับมีชื่อเรียกว่า Emerald Green นั่นเองครับสำหรับสีที่ผมรีวิวตรงนี้นะครับเป็นสีไฮไลท์ของเขาเลยครับสีเขียวนี้เนาะซึ่งเพื่อนๆลองสังเกตรายละเอียดดีๆนะครับ ด้านบนตรงนี้ครับมันเหมือนกับลายหินอ่อนครับ แล้วก็สีรุ่นนี้ครับสามารถเปลี่ยนสีได้เมื่อโดนแสงแดดครับหรือว่าโดน UV เนาะก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนๆกลายเป็นสีเขียวเข้มขึ้นมาครับแต่โมดูลกล้องตรงนี้ครับจะไม่เปลี่ยนสีครับจะเป็นสีเขียวอ่อนๆอย่างนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็เวลาเราสัมผัสครับตรงนี้เนาะจะไม่มีการเกิดรอยนิ้วมือนะครับซึ่งสีตรงนี้ครับถ้าเพื่อนๆลองดูดีๆครับมันคล้ายกับงานเซรามิกเลยนะครับก็คือเหมือนกับ งานอัญมณีที่เอามาใส่ในโทรศัพท์โอ้โหโม้เกินไปแล้วนะครับ มาดูครับรอบๆตัวเครื่องครับเพื่อนๆฝั่งนี้ครับจะเรียบๆครับไม่มีอะไรครับนี่แล้วก็ด้านบนครับก็จะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนครับซึ่งด้านบนครับเขาก็จะเรียบปุ๊บอย่างนี้เลยเนาะฝั่งนี้ครับก็จะมีปุ่ม volume นะครับในการปรับเสียงแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power ครับ ไล่ลงมาครับเรียบๆครับไม่มีอะไร ด้านล่างตรงนี้ครับก็จะให้มาเป็นลำโพงครับรุ่นนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะให้มาเป็นพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C ครับแล้วก็ไมโครโฟน แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นถาดซิมนั่นเองสำหรับถาดซิมครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบ2สล็อตครับใส่ได้2ซิมนะครับรองรับ 5G ทั้ง2ซิมเลยหันมาดูกันที่หน้าจอกันบ้างครับรุ่นนี้ครับหน้าจอเนี่ยเป็นจอโค้งแบบ 3D ครับเป็นจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดครับ Full HD Plus อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ครับเป็นจอแบบเจาะรูนะครับมีกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ครับกล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับ auto focus อีกด้วยครับ ซึ่งกล้องหลังครับมีมาให้ทั้งหมด 3 ตัวครับ จะให้เลนส์หลักมาที่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับ ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 766V นั่นเองครับ อีกเลนส์นึงครับใช้มาเป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ มุมมองกว้างถึง 120 องศาครับ และยังมีเลนส์ macro มาให้อีก 2 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งเลนส์กล้องที่ค่อยมาครับ ครบทุกระยะการใช้งานเลยนะครับ ทั้งใกล้มุมมองกว้างแล้วก็เลนส์หลักนะครับ และที่ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ที่เป็นแฟลชครับ รุ่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Aura Light นั่นเองครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับไฟที่เราใช้ไว้ไลฟ์สดอะไรประมาณนั้นเลยครับทุกคนนี่เนาะอยู่ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็ดีไซน์มาได้สวยด้วยนะครับตำแหน่งการวางอะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่า vivo นั่นเองครับสำหรับตัวเครื่องครับถามว่าบางขนาดไหนครับรุ่นนี้เนี่ยตัวเครื่องครับบางเพียงแค่ 7.4 มิลลิเมตรครับสำหรับสีเขียวแล้วก็สีทองครับส่วนสีดำครับจะบางลงไปอีกครับเหลือเพียงแค่ 7.36 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ยก็เบาเนาะเพียงแค่ 182 กรัมครับมาดูสเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสเปคภายในตัวเครื่องครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 ครับครอบทับด้วย FunTouch OS 13 นั่นเองครับ นี่แล้วก็รุ่นนี้นะครับให้แรมมาทั้งหมด 2 แบบครับจะมีแรม 8 แล้วก็แรม 12 นั่นเองครับส่วน Storage ครับให้มาที่ 256 กิกนั่นเองครับสำหรับแรมครับเราสามารถเพิ่มแรมได้อีก 8 นะครับหรือว่าเทคโนโลยี Extended RAM นั่นเองครับ สำหรับ CPU ครับรุ่นนี้จะใช้เป็น MediaTek Dimensity 7200 ครับนี่ ส่วนแบตเตอรี่ครับเพื่อนๆรุ่นนี้ครับให้แบตเตอรี่มาที่ 4,600 มิลลิแอมป์ครับรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 66 วัตต์ครับซึ่งรุ่นนี้ครับยังทนน้ำที่ IP54 ด้วยนะครับสำหรับราคาครับก็จะต่างกันออกไปครับสำหรับรุ่น RAM 8 ROM 256 กิกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 14,999 บาทครับส่วน RAM 12 ROM 256 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 16,999 บาทครับงั้นเรามาทดสอบการใช้งานอย่างแรกกันเลยครับนั่นก็คือการใช้งานทั่วไปการใช้งานโซเชียลมีเดียครับเข้า Facebook กันเลยครับ การประมวลผลครับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็สีสันของจอนะครับความอิ่มสีเนี่ยคือสวยมากๆครับแล้วก็การทัชครับคือลื่นเนาะนี่ครับหน่วยประมวลผลอะไรต่างๆครับทัชลื่นๆอย่างนี้เลยเอาไปเล่น Facebook นะครับผมไว้เล่นโซเชียลต่างๆตอบแชทเล่นไลน์เนี่ยรุ่นนี้ครับ ทำได้ดีครับ จุดเด่นที่ผมชอบก็คือสีสันของจอครับแล้วก็การทัชที่มันลื่นๆอย่างนี้ครับนี่ แต่มันก็มีข้อเสียนิดนึงครับเพื่อนๆตรงขอบครับที่มันเป็นขอบโค้งครับถ้าสมมติว่าเราใส่เคสที่มันไม่หนาพอนะครับเวลาเราจับอย่างนี้ครับมันจะทัชหลุดบ้างนะครับขอบตรงนี้เนาะนี่แต่ว่าสีสันอะไรต่างๆการแสดงผลต่างๆคือสวยเลยครับ นี่ทัชได้อย่างนี้เลย คือไปตามมือเลยครับแล้วก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ มาดูที่ TikTok กันบ้างครับ สำหรับการเล่น TikTok ครับแอปสุดฮิตตอนนี้ครับ ฟังเสียงกันก่อนครับ
ประโยค
คือแบบเสียงต่อให้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแต่คุณภาพเสียงคือดีเลยนะครับ เสียงเบสเสียงอะไรก็ถือว่ามาครบนะครับ แล้วก็การสไลด์การดูวิดีโอลองดูนะครับนี่การทัชต่างๆครับ ดูสีสันครับ ความอิ่มสีฉากหลังนะครับ แล้วก็ความลื่นไหลอะไรต่างๆรุ่นนี้การเล่นโซเชียลมีเดียการใช้งานทั่วไปนะครับทำได้ดีนะครับ มาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างครับเอาใจสายเกมกันหน่อยสำหรับการเล่นเกมครับ RoV PUBG Free Fire เกมตลาดทั่วไปทำได้ดีครับ แล้วก็สีสันของภาพคือสวยมากๆการทัชลื่นๆครับ นี่มาดูครับงั้นไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆสำหรับ RoV เราจัดให้สักเกมหนึ่งแล้วกันครับก่อนที่จะเข้าไปในเกมครับมาดูกันที่การตั้งค่ากันก่อนครับสำหรับการตั้งค่าครับรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้สุดหมดเลยครับนี่ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนะครับนอกจาก CPU ตัวนี้จะแรงแล้วครับรุ่นนี้ครับยังประหยัดแบตด้วยครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีการผลิตเพียงแค่4 นาโนเมตรครับ แล้วก็ความร้อนครับรุ่นนี้เนี่ยก็มีเทคโนโลยีนะครับที่ช่วยในเรื่องของความร้อนจัดการความร้อนได้ดีเมื่อเราปัดมาฝั่งนี้ครับก็จะมีโหมดเกมให้กับเราครับเราสามารถเลือกเป็นโหมดสมดุลโหมด boost ครับให้มันแรงขึ้นหรือว่าจะใช้เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับหน้าตรงนี้ผมใช้เป็นโหมดสมดุลนะครับก็คือสเปคตัวเครื่องเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้อง boost อะไรเยอะแยะมากมายครับไปดูในเกมกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือสามารถเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็ frame rate ครับด้านบนเนาะนิ่งมากๆครับอยู่ที่60 เฟรมเกาะๆเลยครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ภาพอะไรต่างๆนะครับสีสันเนี่ยคือคมชัดมากๆครับเงาเอยอะไรเอยเข้าป่าเอยนะครับทุกคนลองดูนะคือมีการสั่นไหวมีเอฟเฟกต์ต่างๆครับยิงออกไปเห็นยังฮะ นี่ครับคือเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ ก็สำหรับการเล่นเกมนะครับการใช้งานโซเชียลมีเดียนะครับการใช้งานทั่วไปเนี่ยรุ่นนี้ทำได้ดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะไปทดสอบกันไม่ทดสอบไม่ได้นั่นก็คือกล้องของเขานั่นเองครับเราไปทดสอบนะครับว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอออกมาแล้วเป็นยังไงไปครับ
นี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้ด้วยกล้องหน้าครับ ก็ถือว่ามีความอิ่มสี มีความสดใสครับ ถ่ายคนออกมาก็คือไม่ได้ขาวจนเกินไปครับ ก็คือมีความ real เนาะมีความสมจริง ตรงเนี้ยผมค่อนข้างชอบเลยครับคือเอาไว้ถ่ายวิดีโอต่างๆเนี่ยงานถือว่าโอเคเลยนะ นี่ skin tone ถือว่าสวยครับ นี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้ด้วยกล้องหลังครับ ก็จะมีความอิ่มสีที่เห็นได้ชัด ถ่ายท้องฟ้าคือแบบสวยเลยครับ นี่โอ้โห skin tone เนี่ยสวยจัดเลยครับเพื่อนๆ นี่ความอิ่มสีความสดใสเนี่ยคือมาเต็มเลยครับ เรามาดูกันทีละโหมดครับว่ามีโหมดอะไรบ้าง โหมดแรกจะเป็นโหมดกลางคืนครับ โหมดกลางคืนโดยกล้องหน้าครับ เราสามารถปรับการทำ retouch ใบหน้าได้ ด้านบนมีแฟลชและก็มี HD บุคคลมาให้กับเราด้วยครับ
ครับก็จะมีแฟลชเปิดให้กับเราเลยนะแต่ผมขอปิดครับ เรามาทดสอบกัน real ๆอย่างนี้เลยว่า AI ของเขาเนี่ยฉลาดขนาดไหนครับ 1 2 3
แต่ผมว่าปกติแล้วผมว่าคงไม่มีใครมาถ่ายในที่ที่แสงน้อยอย่างนี้แน่นอนนะครับดูครับว่ารูปภาพเนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมครับว่ารายละเอียดต่างๆทั้งหนวดคิ้วผมต่างๆเนี่ยมีความคมชัดครับใบหน้าของเราครับมีการทำ beauty ให้เล็กน้อยส่วนเหงื่อต่างๆครับก็มีการเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆครับถ่ายออกมาได้สวย skin tone สวย noise มีไหมก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับโพสต์ลง Facebook เนี่ยยังไงก็สวยแน่นอน เพื่อให้ดูครับ ดูครับนี่แค่เปิดไฟมานิดเดียวนะฮะ โอ้โหภาพเนี่ยสวยมากๆเลยครับ skin tone สวยถ่ายสวยในโหมดถือว่า work สวยจริงๆครับหันไปที่กล้องหลังครับสำหรับกล้องหลังครับก็จะใช้ฟิลเตอร์ได้ครับแต่ไม่มีการทำ retouch ใบหน้ามาให้รองรับโหมดการใช้ขาตั้งกล้องครับปิดไฟทุกดวงให้หมดเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในที่ที่มืดมากครับเห็นยังครับว่าเขาจะมีการปรับแสงให้กับเราอัตโนมัติเลยมาดูที่ กระบองเพชรกันก่อนครับมือนิ่งๆหน่อยนะครับเพื่อนๆวางไว้ปุ๊บ ถ่ายครับ ปุ๊บมาดูครับรูปภาพที่ได้ เห็นนะครับเพื่อนๆว่ารูปภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างมีความคมชัดที่สวยเลยแล้วก็มีการตัดขอบทำละลายฉากหลังให้กับเราด้วยครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆครับ ดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดการถ่ายภาพบุคคลนั่นเองครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคลโดยกล้องหลังครับเราสามารถปรับค่า F หรือว่าการทำละลายฉากหลังได้ครับและยังปรับการทำ retouch ใบหน้าได้มีท่าทางให้กับเราเลือกใช้ตรงนี้ครับเราเนี่ยจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับถึงสามารถใช้ท่าทางได้นะครับด้านบนครับตรงนี้เลยที่เป็นรูปดวงจันทร์ครับรุ่นนี้ครับสามารถถ่ายเป็นภาพ portrait ในที่แสงน้อยหรือว่าการถ่ายภาพบุคคลในตอนกลางคืนนั่นเองครับ ก็ยังมี HDR ให้กับเรา มีแฟลชให้กับเราด้วยนะครับ ฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับโดยกล้องหลังก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะนี่แล้วก็มีแบบฟิลเตอร์เพิ่มเติมมาอีก แต่ถ้าจะให้เยอะจริงๆครับต้องมาดูที่กล้องหน้าครับเพื่อนๆถ้าต้องการฟิลเตอร์แบบจุใจนะครับอยากได้ฟิลเตอร์แบบเพียบๆเนี่ยหันมาที่กล้องหน้าเลยครับฟิลเตอร์ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันก็จะมีแบบคลาสสิกครับมีเงาครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มเติมมาอีกครับซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้บอกเลยครับว่ากล้องหน้าโหมดการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยเยอะมาก และตรงนี้ครับรองรับ HD บุคคลนะครับหรือว่าภาพบุคคล HD เนาะแล้วก็มี HDR ให้กับเรามีแฟลชให้กับเราด้วยครับ นอกจากนั้นปรับค่า F ได้หรือว่าการทำละลายฉากหลังและการทำ retouch ใบหน้าครับก็ปรับได้เยอะเลยนี่เลยนะครับการทำ retouch ใบหน้าตรงที่ความงามนี่แหละหรือว่าโหมด Beauty นั่นเองนอกจากสามารถปรับ Beauty ได้ ก็สามารถแต่งหน้าได้อีกครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะมีพวก makeup นะครับผมมีการทาลิปสติกให้กับเราด้วยไอเนี้ยใครที่ไม่อยากจะแต่งหน้าอะไรต่างๆนะครับใช้โหมดนี้คือสวยเลยนะครับ นี่ก็ท่าทางครับเหมือนกันเลยเนาะกับกล้องหลังครับ มาดูกันที่โหมดภาพถ่ายกันต่อครับ สำหรับโหมดภาพถ่ายครับก็มี HD บุคคลครับก็มี HDR มีแฟลชนะครับนอกจากนั้นกล้องหน้าเนี่ยสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้ และกล้องหลังก็เช่นเดียวกันครับก็สามารถใช้ฟิลเตอร์ได้มี HDR มีแฟลชก็จะมีเป็น AI นะครับเป็นการปรับสีสันตามธรรมชาติหรือว่าตามสิ่งที่เราถ่ายอยู่ด้านหลังนั่นเองครับ และตัดขึ้นไปครับก็จะเป็นการใช้เลนส์ super macro นะครับก็คือการถ่ายภาพระยะใกล้นั่นเองครับ กล้องหลังเนี่ยสามารถใช้เป็นเลนส์ ultra wide ครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลมุมมองกว้างถึง 120 องศาเลยทีเดียวครับ มาดูที่โหมดการถ่ายวิดีโอครับสำหรับกล้องหลังถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K 30 เฟรมครับนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด 4K 30 เฟรมครับ skin tone สวยมากครับแล้วก็ความนิ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยครับนี่ผมเดินไปคุยไปใช้มือข้างเดียวในการถือด้วยนะครับและที่สำคัญเลยคือไม่ใช้ไม้กันสั่นแต่อย่างใดนะครับ นี่ ถ้าเราเดินไปคุยไปวิดีโอก็สวยครับแต่ถ้าเราแพนกล้องเร็วๆครับเพื่อนๆสังเกตดูนะวิดีโอครับจะมีอาการยืดๆนะครับนี่แต่ถ้าใครอยากจะได้วิดีโอที่มีความ smooth กว่านี้ครับแนะนำให้เปิดเป็น Full HD 60 เฟรมแทนนะครับแต่ถ้าใครอยากจะใช้เป็น 60 เฟรมครับความละเอียดจะ drop ลงมาครับอยู่ที่ 1080p นั่นเองครับรุ่นนี้ครับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังก็จะมีการกันสั่น OIS มาให้กับเราด้วยครับ และนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด Full HD 60 เฟรมครับ วิดีโอครับก็จะมีความนิ่งมีความ smooth ขึ้นนะครับ กว่าการถ่ายแบบ 4K 30 เฟรมเดินไปคุยไปครับวิดีโอเนี่ยจะนิ่งแบบนี้เลย skin tone การถ่ายท้องฟ้าก็ถือว่าสวยครับมีความเข้มมีความสดใสนะครับ แล้วก็การถ่ายระยะใกล้อย่างนี้การโฟกัสต่างๆก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลยครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีแฟลชมาให้นะครับมีฟิลเตอร์ครับ ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนอกจากฟิลเตอร์ก็สามารถปรับการทำ retouch ใบหน้าได้นะครับหรือว่าความงามนั่นเองและรุ่นนี้ครับรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ portrait ครับหรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองครับหันมาที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรมเช่นเดียวกันครับการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด 4K 30 เฟรมครับ วิดีโอก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ครับยังมีการรองรับการกันสั่นต่างๆได้ด้วยนะครับของเราครับเห็นไหมครับผมขยับซ้ายกล้องก็จะตามเรานะครับมีการโฟกัสตามใบหน้าของเรามือผมอยู่นี่นะครับแล้วก็วางกล้องเอาไว้ครับ ลองใส่แว่นตาดูครับเขาจะขยับตามเราหรือเปล่ามันเหมือนกับฟิลเตอร์ใน TikTok ที่เราเล่นกันเลยครับนี่ขนาดใส่แว่นตาครับกล้องสามารถตามจับเราได้อีกครับนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับไม่ต้องดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมใช้ในกล้องหลักได้เลยครับ แล้วก็มีการปรับการละลายฉากหลังหรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบ portrait นะครับก็สามารถทำได้
นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยถ่ายแบบ portrait ครับ ทุกคนลองสังเกตฉากหลังนะครับเขาก็จะมีการตัดขอบให้กับเรามีการละลายฉากหลังได้ถือว่าเนียนใช้ได้เลยครับนี่ เฮ้ยถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ ทั้ง skin tone ความนิ่งแล้วก็การละลายฉากหลังขยับหัวเร็วๆก็ไม่หลุดครับการทำละลายฉากหลังถือว่าดีเลยครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับ
การทำ retouch ใบหน้าครับก็ถือว่าปรับได้ค่อนข้างเยอะและมีฟีเจอร์ให้กับเราเนี่ยถือว่าเพียบเลยนะครับนี่โหมดถัดไปครับก็จะเป็นโหมดหนังสั้นนั่นเองครับโหมดนี้เนี่ยก็คือเราถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็สามารถตัดต่อเอาวิดีโอมาคัดชนได้เลยครับนอกจากนั้นก็จะมีแบบให้กับเราครับดาวน์โหลดมาใช้งานอีกด้วยนะครับก็คือพูดง่ายๆมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับเราอย่างนี้นะครับนี่ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆได้เลยครับก็จะมีเอฟเฟกต์ให้กับเราเนี่ยเลือกได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็น vlog การท่องเที่ยวครับอาหารแบบสบายๆหรือว่าการถ่ายภาพคนนั่นเองครับ โหมดเพิ่มเติมครับรุ่นนี้ก็จะมีโหมดการถ่ายเอกสารโหมด supermoon มีโหมดการรับแสง2เท่าครับโหมดพาโนรามาโหมด timelapse โหมดกีฬาโหมด live photo โหมดความละเอียดสูง50ล้านพิกเซลโหมด slow motion โหมด pro แล้วก็โหมดวิดีโอมุมมองคู่นั่นเองครับ
ก็จากที่เราออกไปทดสอบถ่ายรูปกันมาเมื่อกี้ครับบอกเลยครับว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเยอะมากๆครับโหมดกล้องที่ถ่ายคนเนี่ยคือสวยมากๆนะครับแล้วกล้องหน้าเนี่ยโอ้โห the best มากครับผมค่อนข้างชอบเนาะแล้วก็มี AI ที่ช่วยปรับแต่งรูปภาพรุ่นนี้ผมชอบเลยนะครับแต่ติดนิดเดียวครับเพียงแค่ถ้าสมมติได้ลำโพงคู่มาเนี่ยคือสุดมากนะครับเล่น Free Fire เนี่ยโอ้โหสุดแน่นอนนะครับถึงอรรถรสแน่นอนแล้วก็การ touch ตรงขอบนะครับถ้าสมมติว่าใครแบบซีเรียสนะครับก็คือเราสามารถซื้อเคสนะครับที่มันหนาๆหน่อยนะครับก็คือสามารถแก้ปัญหาการ touch ลั่นตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆครับทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE J9 Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน 5 รับประกัน 5 ปีเลยสำรอง มีเครื่องสำรองให้ด้วย เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย